ต่อจากคลิปสแกนเนียครับ ที่ผมบอกว่าจะพาไปชม เจ้าสิบล้อแคระคันนี้นะ คันนี้นี่มาจาก อู่ช่างน้อยครับ อู่ช่างน้อยสิบล้อซิ่งนะ นี่ครับกับ Hino Dominator 10ล้อแคระนะครับ6ล้อแปลง10ล้อ นะ6ล้อห้างบ้านเราเนี่ยแหละครับ ก็เป็นรหัส FC9J 210 จะเป็นแบบนี้รุ่นนี้นะครับ แล้วก็แปลงกันเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็จากการแปลงคันหน้านะ เปลี่ยนคันหน้ามายกเส้นเลยนะครับแล้วก็ ใส่ดุมแบตน็อต ล้อมิเนียมนะครับ ยางเขานี่น่าจะเป็น245นะ อ๋อนี่265 265/70 R19.5 นะครับนี่คือสยางเขา เปลี่ยนแปลงระบบถังลมใหม่หมดเลยนะครับ นี่ฮะ ถังลมเขานี่ก็จะเป็นถังลมมาจาก อู่ช่างเล็กบางแพนะครับ งานสวยจากอู่ช่างเล็กเลยนะ ถังเงาๆครับถังอลูมิเนียมปัดเงานะแล้วก็ขาทำสีนะ แล้วก็แป๊บลมสแตนเลสนะครับ304แท้กระดิ่งไม่ขึ้นแน่นอนนะ นี่ครับ กับงานวางชุดแพท้าย10ล้อเล็ก เพลาเดียวนะครับ จากอู่ช่างน้อย10ล้อซิ่งนะ อันนี้นี่ช่างน้อยจากการแปลงจาก2เพลาเป็นเพลาเดียวนะครับ ก็ ล้อนอกนี่ก็จะเป็นยางจะเป็นล้อมิเนียมนะครับ ยาง GT 265/70 R19.5 นะครับ แล้วก็นี่มีโช้คกันสับด้วยนะครับตรงแพหลังเนี่ย โช้คกันสับ เวลาวิ่งเร็วๆนี่ช่วยลดอาการล้อสับได้นะครับรถจะนิ่งกว่าเดิม นี่ครับเขาติดอย่างนี้เลยนะ คัสซีนะครับ ใครสงสัยว่าไอ้คัสซีนี่มันต้องทำอะไรบ้าง คัสซีนี่ก็ จะซับ2ชั้นนะครับ คัสซี2ชั้น เดี๋ยวพอต่อกระบะไม่มั่นใจว่าตาบนเปล่าถ้าตาบนนี่ก็จะเป็น3ชั้นละคัสซีเขาเพราะว่าถ้าคัสซีเดิมๆมาเนี่ยไม่ไหวนะครับ โอกาสที่แบบว่าโอกาสจะร้าวเนี่ยมีสูงนะ นี่ฮะ2ชั้นมาเลยหนาๆเลยครับ ซับในอีกชั้นหนึ่งนะ อู่ช่างน้อยรับจบหมดเลยครับ รถเพียบเลยอู่ช่างน้อยอะ รถแน่นอู่เลยนะครับ นี่ฮะ โฉมนี้บ้านเราเนาะ ช่างไทยนี่ เก่งเรื่องดัดแปลงครับ ดัดแปลงยังไงให้ใช้งานได้ดีนี่เลยครับ จาก6ล้อเนี่ยใส่ได้แค่15ตันใช่ไหม แต่พอเวลาเรา แบบ เอามาแปลงอย่างเงี้ย10ล้ออย่างเงี้ยสามารถใส่ได้ถึง25ตันเลยนะครับ สามารถใส่ได้25ตันเลยวิ่งเข้าตาช่างขนส่งได้เลยนะครับ นี่นะฮะ ดูชุดล้อหน้าดิ อ๋ออันนี้ไม่มีกันโครงหน้านะครับแต่ว่าเราก็จัดแหนบใหม่เนาะจัดแหนบใหม่ยกคันหน้าใหม่คันหน้าญี่ปุ่นนะครับ คันหน้าญี่ปุ่น ล้อมิเนียมนะ ตุ่ม8น็อตเนาะ ตอนนี้นี่กฎหมายบังคับให้รถที่ว่าทำ10ล้อนี่ต้อง210แรงม้าขึ้นนะครับแล้วก็ ให้เป็นดุม8น็อตนะครับ นี่นะอันนี้เป็นเพลาจักรนะครับเพลาจักรอยู่เส้นนี้ เพลาจักรเส้นนี้เส้นหลังนี่ก็จะเป็นเพลาตามแล้ว แต่ว่าตรงเสื้อเพลานี่ก็มันยัง เป็นงี้อยู่นะ ก็ซึ่งเป็น สองเพลาแปลงนะครับ แท่นเต้ญี่ปุ่นนี่มันจะไม่มี เพลาเดียวมานะครับมันจะต้องเป็น สองเพลามา แล้วก็บ้านเราค่อยมาแปลงเอานะครับ ถ้าจะเป็นเพลาเดียวก็ต้องแปลงงี้นะครับ หม้อลม2ลูกนะครับ หม้อลมเบรก2ลูก แล้วก็ตัวจาม ก็อยู่นี่ ในร่องคัสซี อ๋ออันนี้กระปุกน้ำมันเบรกนะฮะก็อยู่ข้างนอกปกตินี่อยู่ข้างในไงแต่ก็สั่งได้ครับสั่งได้บอกเขาได้ว่าต้องการแบบไหน สวยงามเลยคันนี้ ทรงสวยครับ ส่งมันได้ เดี๋ยวดูบนกันหน่อยนี่ฮะ ผลงานจากอู่ช่างน้อยสิบล้อซิ่งนะครับ ช่างน้อยคูบัวนะ อู่เขานี่ก็อยู่หลังอนามัยคูบัวนะครับ คัสซี2ชั้นนะ หรือบอกเครื่องไว้เครื่องนี่ก็จะเป็นเครื่องรหัส JO5E ครับ JO5E 210แรงม้า4สูบเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ครับ โบแปรผันนะ ถ้า210นี่จะเป็นโบแปรผัน เกียร์นี่ก็จะเป็นเกียร์เดิมนะครับ6 speed เกียร์เดิมๆเลยฮะจากโรงงานเลยนะ หลายคนอาจจะตาม12ล้ออยู่นะครับ12ล้อนี่ก็ยังอยู่นะฮะก็อยู่อู่นี้แหละครับ แต่ว่าก็กำลัง ต่อกระบะอยู่นะ ผมก็ขอไม่เข้าไปถ่ายบริเวณที่ทำงานก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้ขออนุญาตเขา นี่คันนี้ล็อกกี้คันก็สวยครับ อีซูซุล็อกกี้ฮะนี่เลย คันนี้นี่ก็ โอ้โหทำมาสวยเลยนะ ล็อกกี้หัวไทย คัสซีอะไรเอ่ย ขอคัสซี FVM 10 ล้อแท้นี่หว่า ตั้งแต่เป็นเครื่อง195ครับ สีเสืออะไรสมบูรณ์เลยนะ เนี่ยรถเก่าๆครับรถรุ่นเก่าอ่ะเวลาทำแบบให้มันดูให้มันสมบูรณ์อย่างเงี้ยมันก็ดูสวยนะครับ เวลาแบบมันเก็บสภาพดีๆเงี้ยมันก็ดูสวยงามเลยนะ เนี่ยน่าดูเลยเนี่ย แล้วก็แบบยิ่งถ้าได้เครื่องแรงๆนะครับเครื่องใหม่ๆเครื่องคอมเร็วใหม่ๆอ่ะอย่างพวกอะไรอ่ะ 6SK นะครับ ถ้าเป็นรถลองเงี้ย 6SK น่าพอละ 6SK 300นะครับแค่นี้ก็โอ้โหดู หล่อบนปี้ละนะครับ เครื่องคอมนะฮะ ขาหน้านี่ก็ เพานี่ให้ดีก็จะเป็น10น็อตนะมันจะหล่อเลย แล้วก็ อะไรเครื่องคอม เพา10น็อตเบรกแห้งนะโอ้โหแม่งสเปคแม่งโคตรแบบโคตรสดอะถ้าสเปคเนี้ยนะ โหแต่คันนี้ก็หล่อแล้วคันนี้ผมก็ตามมานานแล้วอยากรู้ว่ารถที่ไหนอยู่วันนี้เจอทีครับ จอดอยู่อู่นะฮะ สีเสือยังใหม่เลยรู้สึกว่าคันนี้ก็ต่อเป็นปีนะออกจากอู่วันชัยไปเป็นปีละ รถแม่ค้าเพชรบุรีครับ สีเสืออะไรยังได้อยู่เลยเนี่ย โอเคครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปพาชม 10 ล้อแคระนะฮะ แล้วก็บรรยากาศเล็กน้อยในอู่วันชัยการช่างนะครับ ก็อย่าลืมชมคลิปโน่นฮะสแกนเนีย G460 ด้วยครับผม คันนั้นนี่สเปคแม่งโคตรเด็ดอะ โอเคเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ